คนแห่ดูเป็นล้าน ชาวบ้านแห่มาเต็มลำห้วย นึกว่าพากันจับปลา ที่ไหนได้แหวกผักตบชวาออก ทำเอาขนลุกจะเยอะไปไหน หน้าร้อนแล้งๆแบบนี้ ตามแถวชนบทคงไม่มีอะไรจะเหมาะไปกว่าลงน้ำจับปลาคลายร้อน แถมได้อาหารติดไม้ติดมือกลับไปด้วย เราคงคุ้นเคยกันกับการลงน้ำจับปลาของเหล่าประมงไทยบ้าน ที่รวมตัวหาหนองน้ำลำห้วยเหมาะๆ กั้นฝายวิทน้ำหาปลา แต่วันนี้บอกเลยว่าเป้าหมายที่แท้จริงของชาวบ้านกลุ่มนี้นั้น ไม่ใช่แค่ปลาอย่างเดียวโดยทาง YouTube วัชรกรสร้อยจิต เผยแพร่คลิปโดยระบุข้อความว่า งูลำห้วยตำนานนาคี ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ เยอะโคตรโคตร ซึ่งล่าสุดตอนนี้มียอดเข้าชมแล้วกว่า หนึ่งล้านสามแสนวิวเข้าไปแล้ว ซึ่งภาพในคลิปเผยให้เห็นขณะที่ชาวบ้านกำลังรวมตัวกันจับปลาในลำห้วยก่อนจะเห็นชายหนุ่มช่วยกันจับงูที่หลบซ่อนอยู่ใต้ผักตบชวาอย่างชำนาญ โดยเมื่อดึงออกมาก็ได้พบว่ามีหลายตัวเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews dot com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ